เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า ยายอยากจะให้ลูกหลานเรียนให้จบก่อนจะมีแฟนกันนะจ๊ะ คนที่เป็นยายอย่างฉันเนี่ยจะมีอะไรภูมิใจไปมากกว่าการได้เลี้ยงพวกเขามาสองรุ่น รุ่นแรกคือรุ่นลูกสาวของฉัน แก้วตา ชื่อของเขาก็บอกอยู่แล้วว่าแก้วตาดวงใจ ฉันเลี้ยงเขามาคนเดียวตั้งแต่ยังอยู่ในท้อง พ่อของมันน่ะทิ้งฉันไปตั้งแต่ยังไม่ได้เห็นหน้าลูกเลยฉันทำงานในโรงงานหาเช้ากินค่ำเลี้ยงลูกด้วยน้ำพักน้ำแรง แค่เห็นลูกยิ้ม ฉันก็ลืมเหนื่อยแล้ว ฉันส่งลูกเรียนจนถึงมหาวิทยาลัย แต่สุดท้ายแก้วตาก็ทำพลาด เธอตั้งท้องตั้งแต่ตอนเรียนปีสอง ฉันเตือนแล้วนะว่าให้เรียนให้จบก่อน แต่ความรักของวัยรุ่นน่ะ มันก็เหมือนฝนหลงฤดู ตกมาโดยไม่ทันตั้งตัว แฟนเขาทิ้งไปทันทีที่รู้ว่าแก้วตาจะเก็บเด็กไว้ลูกฉันร้องไห้ทุกวัน ฉันก็ร้องเหมือนกัน แต่จะให้โกรธลูกก็คงจะยังไงอยู่ ในเมื่อตัวฉันเองก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อน ฉันเคยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว วันนี้ลูกของฉันก็กลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกัน ฉันบอกกับแก้วตาแค่ว่า ไม่เป็นไรลูก พ่อมันไม่เอา เดี๋ยวแม่จะเลี้ยงหลานเอง และตั้งแต่วันนั้นฉันก็ต้องกลายเป็นยายที่ต้องเลี้ยงหลานเป็นต้นมาหลานของฉันน่ะชื่อดวงใจ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าคือสิ่งที่ฉันรักที่สุดในชีวิตอีกหนึ่งชีวิต ตอนนั้นน่ะฉันขายผักในตลาด ได้รายได้วันละไม่กี่ร้อยหรอกนะ แก้วตาไปทำงานในเมืองส่งเงินค่าขนมมาให้ลูกมันบ้าง ฉันก็ต้องพาหลานไปขายผักด้วยกันทุกวัน วันหนึ่งดวงใจโดนเพื่อนล้อในโรงเรียน เพราะใส่รองเท้าเก่า เสื้อก็ซ้ำๆ เธอกลับมาบ้านนั่งเงียบไม่ยอมกินข้าว ฉันกอดเธอไว้แล้วก็พูดว่า ไม่ต้องอายนะลูก คนจนน่ะไม่ใช่คนผิด ขอแค่ไม่หยุดสู้ชีวิตก็พอ ดวงใจยิ้มทั้งน้ำตาแล้วก็ตั้งแต่นั้นมา เธอก็ช่วยฉันขายผักทุกเช้าเลยนะ และวันไหนที่มีเรียนเธอก็ตั้งใจเรียนจนถึงเย็น เธอไม่เคยขอของเล่น ไม่เคยงอแง ฉันสอนหลานเสมอ ให้เรียนให้จบก่อนที่จะมีแฟน เพราะอะไรนะเหรอ เพราะฉันและก็แม่ของเขาเคยทำผิดพลาดมาแล้ว ดวงใจหลานฉันน่ะ เธอจำคำที่ยายเธอสอนนะ เธอจำทุกคำ เธอเรียนดี สอบติดมหาวิทยาลัยของรัฐ ฉันขายผักหนักขึ้น รับจ้างเย็บผ้าเพิ่มตอนกลางคืน เอาเงินเก็บที่ได้มาซื้อโน้ตบุ๊กมือสองให้กับหลาน วันรับปริญญา ฉันยืนดูเขาอยู่ไกลๆ เพราะคนมันแน่น ฉันเริ่มอายุมากขึ้นแล้วอะนะ แต่แค่ฉันเห็นชุดครุยของเขา ฉันก็น้ำตาไหลออกมา ดวงใจเรียนจบปริญญาตรีก็ขอเรียนต่อปริญญาโทต่อเลย และพอเธอเรียนจบเธอก็ได้ทำงานดี และก็มีหนุ่มวิศวะคนหนึ่งมาจีบ ฉันคอยสังเกตอยู่เงียบๆนะเหมือนยายทั่วๆไปนั่นแหละ จนวันหนึ่งดวงใจพูดกับฉันว่า ยาย หนูเลือกเขา เพราะเขารักหนูเหมือนที่ยายรักหนูนะคะ และเธอก็ขอกำลังใจ เพราะผู้ชายคนนั้นกำลังจะขอเธอแต่งงานวันแต่งงานของดวงใจ ฉันกับแก้วตานั่งจับมือกัน มองดูคนรุ่นใหม่ที่ไม่ผิดพลาดซ้ำเหมือนกับพวกเรา ฉันขึ้นไปพูดบนเวทีว่า ฉันก็เป็นแค่ยายแก่ๆคนหนึ่ง ที่มีหน้าที่เลี้ยงพวกเขามาสองรุ่น รุ่นลูกที่ทำผิดพลาดเหมือนกับฉันนั่นแหละ แต่รุ่นหลานเนี่ยดีหน่อยนะ มันเชื่อฟังฉัน ฉันน่ะไม่ได้มีสมบัติเงินทองให้พวกเขาหรอกนะแต่ฉันน่ะให้ได้หนึ่งอย่าง คือหัวใจของคนเป็นยาย และฉันก็จะเลี้ยงพวกเขาจนวันสุดท้ายของชีวิต เวลาผ่านไปวันนี้ดวงใจและสามีอุ้มเหลนคนแรกมาเยี่ยมฉัน ฉันนั่งดูหลานเปลี่ยนผ้าอ้อมให้กับลูกของเธออย่างคล่องแคล่ว เหมือนฉันในวันวานเลยนะ แม้มือจะสั่นตาจะฝ้าฟาง แต่ใจฉันยังคงจำได้ดี ฉันเป็นยายคนหนึ่งที่ผ่านการเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน และบางทีถ้าฉันยังแข็งแรงพอ ฉันก็อาจจะมีแรงมากพอที่จะเลี้ยงเหลนที่ฉันรักอีกคนนึงนะ พูดมาถึงตรงนี้ทำให้ฉันรู้เลยว่าชีวิตของฉัน ชีวิตของยายคนคนหนึ่งอาจจะไม่ได้มีอะไรยิ่งใหญ่ นอกจากการได้เห็นคนที่เราเลี้ยงมาโตขึ้นเป็นคนดี และพวกเขามีความสุขใครที่เลี้ยงพวกเขามาสองรุ่นสามรุ่นเหมือนกับฉันน่ะนะ ก็เขียนมาเล่าสู่กันฟังได้นะ และใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับ